มัจจุราชคะนอง ตอนหลักธรรมดีงาม ยอดเขาซีซิ่งหงนับเป็นยอดเขาสูงสุดภายในสามสิบหกยอดของอึ้งสัว สูงเยี่ยมเทียมเมฆ ลมเย็นเยือกเสียดกระดูกโหมกระหน่ำอยู่ตลอดเวลาพิสางสา ยามนี้บนยอดเขาได้มีผู้ยืนดูอยู่เจ็ดคน ในจำนวนเจ็ดคนนี้คือเท่าหัวสัว เท่าไซสัว ขุนพลพระสุธากงจู้น้ำอีเล่าโจและล้างยี่ ชิวยี่ คนทั้งปวงต่างมาตามกำหนดนัดหมายของโตโคแชซงรอคอยด้วยความกระวนกระวายใจ ขณะนั้นเท่าหัวสัวกล่าวกับเท่าไทสัวว่า ท่านปูซีท่านดูการมาของโตโคแชซงในวันนี้จะมอบตัวอย่างไรกับผู้มีอาวุโสรุ่นอาจารย์ทั้งหลายหรือ เท่าไทสัวใส่หน้าเป็นถีไม่ทราบ เท่าหัวสัวกล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า นอกจากมันจะฆ่าตัวตายบนซีซิ่งหงมาดมิเช่นนั้นมันจะแก้ตัวอย่างไรพวกเราก็ไม่มีความสนใจอย่างเด็ดขาด ขุนพลพระสุธาเหลือบแลดูคนทั้งสองแวบหนึ่งแล้วจึงกล่าวเสริมขึ้นว่า ตายหรือนับว่าให้ความเวทนาต่อมันมากไป ทุกผู้คนในบริเวณนั้นต่างมีท่าที่เดือดดาลคลั่งแค้น มีแต่หน้ามีเล่าโจ้กับและล้างยี่ชิวยี่ที่บังเกิดความร้อนรน ใจแทนโตโกแชซ่งอยู่บ้าง หน้ามีเล่าโจ้ปรากฏรอยยิ้มอยู่บนใบหน้ากล่าวอย่างไม่เห็นด้วยว่า ในความคิดเห็นของข้าพเจ้าผู้รู้สึกผิดกว่าท่านทั้งหลายอยู่บ้าง ขุนพลพระสุธาสีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นเล็กน้อยกล่าวว่า เงาโลหิตเป็นมหันตภัยอันร้ายแรงของผู้ท่านเข้าใจว่ายังจะพออภัย ให้ได้ด้วยหรือ ด้ามีเล่าโจยิ้มพลางกล่าวว่า พลังเงาโลหิตตามคำร่ำลือนั้นยามฝึกปรือสำเร็จแล้วก็จะกลับกลายจากนิสัยดั้งเดิมไป แต่โตโคแชซงยังคงเป็นปกติอยู่หาได้สูญเสียสามัญสำนึกจนเลวทรามต่ำช้าไปไม่ ยิ่งมิเข็นฆ่าอย่างอาฆาตมาตร้ายไร้ความผิดชอบชั่วดีจึงเป็นที่ประจักษ์ว่าคำล่ำลือนั้นต้องเป็นข้อน่าสงสัยใจยิ่งหากแม้นอาศัยคำร่ำลือเพียงประการเดียวก็จะมาเปลี่ยนชีวิตโตโกแชซงแล้วข้าพเจ้าเป็นคนแรกที่รู้สึกอยุติธรรมมากอยู่ ขุนพลพระสุธาพลันกระชากเสียงขึ้นว่า เงาโลหิตเมื่อฝึกปรือสำเร็จจะสูญเสียสันดานเดิมไหนเลยจะเป็นคำล่ำลือได้เงาโลหิตชีห้วยเมื่อครั้งอดีตข้าฟันคนมาเป็นจำนวนพันๆก็ประจักษ์ตาตอบทุกผู้คนเป็นเรื่องของความจริงที่ไม่มีผู้ใดปฏิเสธได้ ไหนเลยจะเป็นเพียง คำร่ำลือเล่า น้ำอีเล่าโจ๊แค่นหัวเราะแล้วกล่าวว่า แต่โตโกแชซงไปฆ่าคนมาเท่าใดหรือ สภาพอันอเนตนาบนลานมองไว้เพ่งบนภูเขาแชเซียยังไม่เพียงพอต่อหลักฐานหรือ ผู้ที่ถูกฆ่าตายบนลานมองไว้เพ่งของแชเซียต่างเป็นที่ประจักษ์ตาของท่านและข้าพเจ้าอย่างแน่ชัด มีผู้ใดบ้างที่ไร้โทษทันสะสมต่อความตาย ขุนพลพระสุธาหน้าตาแดงฉานขึ้นทันทีตวาดก้องขึ้นว่า มิว่าอย่างไรเงาโลหิตย่อมเป็นศัตรูของผู้ลิ่มโดยแน่แท้มันเหยียดหยามนามของจอมจักรพรรดิลมเทวดาในคราอดีต และขุนพลฟากฟ้าพระสุธาทั้งสองคนข้าพเจ้าไม่ยอมจะถูกกลดาสาปแช่งไปทั่วทั้งบุริมเพราะมันเป็นอันขาด น้ำหมีเล่าโจ๊กก็มีท่าที่เดือดดาลคลั่งแค้นอย่างยิ่งยวดแต่ก็ไม่ได้อาละวาดออกมาในครานั้นมุมปากปรากฏรอยยิ้มน้อยๆขึ้นอีกครั้งหนึ่งขณะจะเอ่ยปากตอบคำพลันได้ยินเสียงม้าแผดร้องก้องกังวานมาแต่ไกลเสียงที่ยังดังยาวสะท้านกังวานนี้ทำให้ทุกผู้คนในบริเวณต่างมีจิตใจเคร่งเครียดเกิดขึ้น จากนั้นสายรุ้งสีขาวปนแดงก็พุ่งปราดขึ้นสู่ยอดเขาดุจดั่งสายฟ้า สายตาของทุกคน พอเหลียวมองไปเห็นบนหลังม้ามาก่อนที่ควบขับมานี่ หาใช่โตโกแชซงไม่แต่เป็นง่วนยี่และแหน่งางยง คนทั้งสองพอบรรลุถึง พวกทุกคนต่างก็รู้สึกคาดคิดไม่ถึงและในครานั้นยังเห็นที่เชิงเขามีเงาร่างสามคนกำลังพุ่งปราดปราด ดุจดั่งสายฟ้าแลบขึ้นสู่ยอดเขา นั่นคือเรียกเบ้คุงสือห้วยปิซิวจ้าและซิ่งโป๊ไข่สัว ซอยี่ม้ามังกรแสนดูพันเห็น เรียกเบ้คงสือโตโกจื้อคีอันเป็นนายเก่าก็ยกเท้าหน้าขึ้นยืนสองขา ร้องด้วยความปลาบปลื้มยินดีจนสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งยอดเขากระโดดปราดไปเคลียร์คลออยู่ข้างกายเลี้ยงเบ้คงสือ เลี้ยงเบ้คงสือลูบคลำขนคอมันด้วยความรักใคร่กล่าวเบาๆว่า ซอยี่เจ้าเหนื่อยยากลำบากเหลือเกิน ม้ามังกรแหงหน้าร้องเสียงยาวสะท้านกังวานอีกครั้งตาที่กลมโตพลันมีหยาดน้ำตาไหลพรากลงมาไม่ขาดสาย เลี้ยงเบ้คงสือสะท้านใจอย่างรุนแรงต้องกล่าวเสียงแผ่วเบาด้วยความสลดรันทดว่า อ่าสอยี่เอาเถิดนับแต่นี้ไปเจ้าไม่ต้องพรากจากเราอีกแล้วเราก็ทราบว่าเจ้าชราภาพลงมากแล้วแต่แชซงหลานเรากำลังตกอยู่ในวัยฉกรรจ์ที่รุ่งเรืองประดุจอาทิตย์ยามเที่ยงวัน อนาคตภายหน้ารุ่งเรืองจำหลัดยังไม่มีทางจำกัดลงได้ เจ้าก็ไม่มีความดีเด่นขึ้นเทียมเทียบเปรียบด้วยอีกแล้ว กล่าวพลางน้ำตาพลอยไหลหลังลงมาบ้างอีกชั่วครู่ให้หลังจึงบ่นพึมพำว่า เรายังจะต้องช่วยเหลือแชซงอีกเป็นครั้งสุดท้ายพลางเดินไปที่ข้างกายแนงางยงกล่าวเบาๆกับนางว่า ท่านคงเป็นแนโกเนียนะแชซงกำลังรอท่านอยู่ที่ไหล่เขาเบื้องล่าง แนงางยงพอได้ฟังรีบพิ้วร่างวิ่งปราดลงไปทางไหล่เขานางมิพบหน้าโตโกแชซงเป็นเวลาร่วมเดือน จึงปรารถนาจะเสียบปีกโบยบินไปที่ข้างกายให้ได้ในชั่วพริบตา เลี้ยงเบ้คงสือเมื่อเห็นนางงางยงจากไปแล้วเมื่อมองดูเงาหลังนางพร้อมทั้งบทพึมพำว่า ขอให้เจ้าทั้งสองจงอยู่ร่วมกันด้วยความสุขตราบสิ้นฟ้าดินขอลาก่อน ผ่านผิวกายขึ้นสู่หลังม้ามาก่อนประสานมือคารวะต่อหุ้ยพิซิ่วใจซิ่งโป๊ไข่สัวแล้วกล่าวว่า เรื่องราวในสถานที่นี้ขอเฮียไทยทั้งสองโปรดได้ใส่ใจคุ้มครองให้มากด้วยข้าพเจ้าขออำลาแล้ว ท่าทีของโตโกจื้อคีทนงองอาจไม่ได้เหลือบแลดูเหล่าผู้อยู่บนยอดเขาตั้งแต่แรกเริ่มทั้งเจ็ดคนแม้แต่แวบเดียว ซิ่งโป๊ไข่สัวร้องเสียงดังๆว่า น้องเราจะไปที่ใด เลี้ยงเมคงสือโตโกจื้อคีแค่หัวเราะอย่างขมขื่นแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าสมควรจะหาที่ฝากฝังสอยี่ในบั้นปลายของชีวิตสักแห่งเรื่องของแชร์ซงนั้นรบกวนให้ท่านได้ส่งข่าวให้ทราบในภายหน้าด้วยขออำลาแล้ว กล่าวจบหอปากกูเสียงกังวานกึกก้องม้ามังกรพลอยร้องดังๆขึ้นสามครั้งเท้าทั้งสี่ที่ปราดออกไปจากที่ดุจดังกับเป็นอัศดิบาตที่ฟากฟ้าอุปมาดังหนึ่งเหาะเหินเดินอากาศเพียงชั่วพริบตาเดียวก็ละลิ้วลงไปไกลกว่าหลายร้อยวา แต่พานได้ยินเสียงร้องเบาๆดังแว่วมาทางเชิงเขาว่า จื้อขี้รอข้าพเจ้าด้วย พานมีเงาร่างสีเขียวกระโดดปราดออกไปและลิ้วฝ่าอากาศขึ้นสู่หลังม้ามังกรนั่งร่วมรวมกับเลี้ยงเบคงสือหายลับตาไปในหมู่โขดเขาลำเนาไพรชั่วเพียงพริบตาเดียวจนไร้วี่แววร่องรอย ภายหลังมีผู้เก็บขนนกสีเขียวจากทางเชิงเขาสีซิ่งหงของอึ้งสัวอยู่หลายอัน จึงทราบว่าผู้ที่ร่วมทางกันไปกับเลี้ยงเบคงสือในวันนั้นไม่เคยจะย้อนกลับมาอีกคือเล็กอู้เหลงจู้ผู้เป็นคนรักดั้งเดิมของเล็กเบ้คงสือ นามเดิมกิมเฉียกหนึ่งในสามสกุณาซ้อสัวเรื่องนี้เมื่อแพร่ไปไปสู่วงผู้นักเลงแล้วจึงเป็นเรื่องน่าขบขันแต่ก็เป็นเรื่องน่าสรรเสริญ แต่จะดีหรือชั่วประการใดเลี้ยงเบ้คงสือตกโจชื่อคีและเล็กอู้เหลงจู้กิมเฉียกที่สมัครสมานรอยร้าวในอดีตเชื่อมโยงความรักให้กระชับได้อีกครั้งในครานี้ก็ไม่ได้ไปสนใจใยดีอีกเลย ส่วนนางอังยงเมื่อวิ่งลงจากยอดเขาแล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ทิศทางที่เลี้ยงเบ้คงสือบอกต่อนาง จึงได้เห็นโตโกแชโซงในอภรณ์สีเขียวใหม่เอี่ยมอ่องท่าทีองอาจสง่างามนั่งรออยู่บนศิลาก้อนใหญ่ นางอังยงร้องสุดเสียงไปแต่ไกลว่า แชซงกอแชซงกอ นางวิ่งสุดฝีเท้าไปยังข้างกายโตโกแชซงคว้าแขวนบีบไว้อย่างแนบแน่นพลางกล่าวว่า แชซงกอวันเวลาเหล่านี้ข้าพเจ้าคิดถึงท่านเหลือเกิน บนใบหน้าเคร่งขรึมของโตโกแชซงปรากฏรอยยิ้มอย่างปลาบปลื้มใจ ลุกขึ้นยืนโอบไหล่นางอังยงไว้กล่าวอย่างราบเรียบว่า ยงมวยข้าพเจ้าก็มีความคำนึงถึงท่านเช่นกันในเวลาหลายเดือนนี้ข้าพเจ้าคล้ายด่างได้ผ่านกาลเวลาหลายปีมาก็ปานกัน ท่านดูว่าข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงไปมากมายเพียงไร แนงางยงเหม่อมองดูด้วยความปลาบปลื้มยินดีกล่าวว่า แชซงกอบุคลิกของท่านยิ่งเจิดจ้าน่านิยมขึ้นกว่าเดิมมากมายนักนับแต่บัดนี้ไปข้าเจ้าจะไม่ยอมพรากจากท่านไปอีกต่อไปแล้ว โตโกแชซงยิ้มพลางจ้องหน้าแหน่งางยงจนแน่วนิ่งอย่างแช่มช้าพันมีหยาดน้ำตาอันใสสะอาดไหลรินออกมากล่าวเสียงเครือว่า ถูกแล้วยงมวยช่วงชีวิตนี้ของเราจะไม่พรากจากกันอีก กล่าวแล้วจึงลดน้ำเสียงให้เบาลงอีกว่า ยงมวยท่านดูทิวทัศน์อันงดงามตะการตาที่นี้สมควรแก่การเดินเที่ยวของเราสองอยู่สักครู่หนึ่งกระมัง แนงังยงผงกศีรษะ คนทั้งสองจึงเดินอย่างแช่มช้าไปยังถ้ำแห่งหนึ่งของเชิงเขา ซีซิ่งหงทั้งสองต่างดื่มด่ำในความอบอุ่นซาบซึ้งเสพสุขของการประสบพบกันอีกหลังจากพรากมาเป็นเวลาไม่นานนัก ชั่วครู่แนงังยงเอ่ยปากกล่าวเบาๆว่าแชสงกอเมื่อครู่ข้าพเจ้าเห็นท่านหลั่งน้ำตาเพราะเหตุใดโตโกแชสงกล่าวเสียงราบเรียบว่า เนื่องจากข้าพเจ้าตื้นตันใจ ท่านตื้นตันใจเรื่องอันใดโตโกแชสงพันชะงักเท้าไว้ จ้องมองดูแต่งังยศจนแน่วนิ่งพลางถามว่า โยงมวยตัวเจกเลี้ยงเบ้คุณสือไปแล้วใช่หรือไม่ ถูกแล้วม้ามังกรสอยี่ก็ตามไปด้วย บนยอดเขาซีซิ่งฮงยังคง มีคนรอคอยข้าเจ้าอยู่ใช่หรือไม่ ถูกแล้วนายงังยงตอบอย่างผิดหวังบ้างเล็กน้อยกล่าวสืบต่อไปว่า ท่านตื้นตันเพราะเรื่องนี้หรือ หาไม่ได้ข้าเจ้าตื้นตันใจเพราะท่านเท่านั้นเนื่องจากข้าเจ้ารู้สึกสร้างความผิดหวังให้แก่ท่าน ท่านไม่ใช่เป็นปกติสุขดีดอกหรือเหตุไฉนจึงสร้างความผิดหวังให้ข้าพเจ้าหรือ สีหน้าโตโกแฉซงเริ่มเคร่งเครียดขึ้นทีละน้อยกล่าวอย่างรันทดว่า เรื่องที่ข้าพเจ้าสร้างความผิดหวังให้ท่านนั้นมีอยู่สองประการประการแรกข้าพเจ้าได้ปล่อยบ้วนเก๊กวงนึ่งศัตรูผู้พิฆาตบิดาของท่านไปแต่ข้าพเจ้าก็ได้ทำลายพลังฝีมือของนางไปแล้ว ท่านนึกตำหนิข้าพเจ้าหรือไม่ ไม่ข้าพเจ้าไม่ตำหนิท่านเลยท่านคิดจะกระทำอย่างไรข้าพเจ้าก็มิตำหนิท่านทั้งสิ้นข้าพเจ้าคิดว่าที่ท่านมิฆ่านางเพียงทำลายพลังฝีมือนางไปนั้นย่อมจะมีเหตุผลอันเหมาะสมอย่างยิ่งอยู่ โยงมวยท่านช่างประเสริฐเลิศเหลือเรื่องที่สองข้าพเจ้าออกจะไม่กล้ากล่าวไป แนงยงสีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านเกรงกลัวอะไรหรือข้าพเจ้ากลัวท่านจะเสียใจ แนงังยงจ้องมองด้วยหยาดน้ำตาลคลอหน่วยถามขึ้นอย่างไม่กล้าเต็มเสียงว่า เพราะเหตุใดเล่าท่านยังมีสหายหญิงอีกหรือโตโกแชซงฝืนหัวเราะแล้วกล่าวว่า หาไม่ได้ไม่ใช่เรื่องนั้นข้าพเจ้าหาใช่เป็นบุคคลเช่นดังนั้นไม่ แนงยงสีหน้าผ่อนคลายลงไปอีกมากหลายถามต่อไปอีกว่า ในเมื่อไม่ใช่เรื่องนี้มีเรื่องอันใดไม่กล้าบอกกล่าวกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าเคยฟังง่วนตีกล่าวว่า ว่าท่านยามนี้ได้เป็นศัตรูของผู้คนทั่วทั้งแผ่นดินหรือว่าท่านยังกลัวถูกผู้อื่นฆ่าตายไปด้วย โตโกแชโซพอได้ฟังสีหน้าเคร่งขรึมลงทันทีกล่าวว่า โยงมวยก่อนที่ข้าพเจ้าจะกล่าวจบเรื่องนั้นท่านจะรับปากข้าพเจ้าสักสองประการได้หรือไม่หนึ่งนั้นท่านต้องกล้ำกลืนทนฝืนไว้อย่าได้เศร้าโศกเสียใจเกินไปซึ่งข้าพเจ้าจึงจะวางใจได้ส่วนอีกประการหนึ่งหวังว่าท่านโปรดมีชีวิตยืนยาวต่อไปเพื่อช่วยเหลือข้าพเจ้าท่านสามารถกระทำได้หรือไม่ แนงางยงกล่าวอย่างงงงานว่า มีชีวิตต่อไปหรือท่านไม่อาจมีชีวิตต่อไปอีกข้าพเจ้าฟังไม่เข้าใจในวาจาของท่านเลย ถูกแล้วมีชีวิตต่อไปข้าพเจ้าหมายความว่าตายแล้วยังฟื้นคืนชีวิตได้ข้าพเจ้ากล้ารับรองว่าท่านไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจไปอีกครึ่งปีให้หลังข้าพเจ้าย่อมฟื้นคืนชีวิตมาได้ดังนั้นท่านจึงต้องอดทนกล้ำกลืนไว้ อ่าวาจาของท่านน่ากลัวเหลือเกินข้าพเจ้าฟังไม่เข้าใจโปรดอย่าได้กล่าวเช่นนี้เลย นางเบียดกายเข้าชิดโตโกแชซงอย่างแนบแน่นโตโกแชซงจึงโอบรัดนางไว้กล่าวเบาๆว่า โยงมวยนี่เป็นความจริงเป็นความสำคัญที่ใหญ่ยิ่งข้าพเจ้าให้ง่วนตีไปรับท่านมาก็เพราะเรื่องนี้เองยามเมื่อข้าพเจ้าตายไปแล้วท่านจงรักษาซากศพของข้าพเจ้า ไว้ให้ดีด้วยโดยเคลื่อนศพข้าพเจ้าเข้าไปที่ปราสาทโลกัน หลังน้ำตกปวยเล้งจัวในที่นั้นมีเก้าเล้งซิ่งมอผู้เป็นง่วงกงกิมเทยก้านจูผู้เป็นมารดาเชียเฮียฮูหูหยินผู้เป็นอี้เนี้ย และโฮงมวยเพ็กมวยยังมีห้วยปิซิวใจซิ่งโป๊ไคซัวเจกเจกทั้งสองท่าน ต่างอยู่อย่างพร้อมพรักท่านก็อยู่ร่วมรวมกับคนประดานั้นเป็นการชั่วคราวอีกครึ่งปีให้หลังข้าพเจ้าย่อมจะฟื้นคืนชีวิตมาอย่างแน่นอน แนงางยงฟังจนกายสั่นสะท้านผันร้องเรียกเสียงแหลมด้วยความเศร้าสลดว่า แชซงกอมันน่าหวาดกลัวเกินไปข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านตายไปในบัดนี้ดอก โตโกแชซงรีบปลอบโยนขึ้นทันทีว่า ฟังข้าพเจ้ากล่าวต่อไปท่านอย่าได้เศร้าเสียใจท่านควรจะทราบว่าหากแม้ข้าพเจ้ามิกระทำเรื่องนี้ขึ้นแล้ว กงจูขุนพลพระสุธาและเท่าไทสัวหัวสัวผู้ทรงอาวุโสต่างก็ไม่ยินยอมปล่อยปละข้าพเจ้าต่อไปได้และข้าพเจ้าหากมิกระทำเช่นนี้ ก็ไม่อาจมีจิตใจสงบลงได้เป็นความจริงข้าพเจ้าคือเงาโลหิต มิว่าข้าพเจ้าจะสร้างกรรมอันดีหรือกระทำกรรมชั่วเงาโลหิตก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะให้ยืนยงในหมู่บูลิมต่อไปได้นี่เป็นเพราะตั้งแต่เงาโลหิตชีห้วยหลังเลือดล้างบูลิมมาเมื่อครั้งอดีตแล้วตามประเพณีที่ตกทอดมา ฝังจิตฝังใจต่อทุกผู้ทุกคนจนไม่อาจคลองคลายได้ข้าพเจ้ามาดแม้นไม่เห็นด้วยกับความคิดดังว่า แต่ก็เพื่อต้องการความสงบสันติต่อไปในอนาคตความสุขสมของท่านและข้าพเจ้าที่จะยืนยาวจวบชั่วชีวิตข้าพเจ้าจึงต้องกระทำเช่นนี้เมื่อถึงเวลานั้นข้าพเจ้าจะร่วมทางกับท่านกลับไปที่เคงเคงก๊กไปอยู่ร่วมรวมกันจวบชั่วชาตินี้ประเสริฐดีหรือไม่ยงมวย แน่งางยงยังคงสารศีรษะปฏิเสธกล่าวว่าไม่ข้าพเจ้ากลัวว่าท่านจะไม่ฟื้นคืนชีวิตมาอีก ยงมวยท่านฟังวาจาข้าพเจ้าว่าต้องฟื้นคืนชีวิตมาอย่างเด็ดขาดเงาโลหิตชีห้วยตายไปแล้วกว่าสามร้อยปียังสามารถฟื้นคืนชีวิตมาได้ แล้วไฉนข้าพเจ้าจะไม่อาจคืนชีวิตมาบ้างเล่า อ่านั่นจะออกจะโหดเหี้ยมทารุณไป แนงยงกล่าวพร้อมกับน้ำตาที่ไหลพรากดุจด่างทำนบทลาย โตโกแชซงซับน้ำตาให้กับนางอย่างทนุถนอมในทันใดคนรักทั้งสองก็โอบรัดกันอย่างร้อนแรงแนบแน่นทั้งสองต่างพากันหลั่งน้ำตาอันอุ่นระอุลงไม่ขาดสาย จูบที่ร้อนแรงพร่านและสลดรันทดได้ดำเนินไปจนยาวนาน แนงังยงสะท้านขึ้นทั้งร่างร้องเสียงเกลือว่า แชซงกอถ้าไม่อาจตายไปได้อย่างแน่นอนโตโกแชซงกลายวงแขนปล่อยร่างแนงังยง ออกอย่างแช่มช้าถอนให้ใจยาวๆและกล่าวว่าโยงมวยไม่ว่าอย่างไรท่านก็ควรใช้สามัญสำนึกไว้ข้าเจ้าหาใช่จะตายไปไม่ เพียงแต่ท่านพร้อมทั้งง่วนตีห้วยปิซิ่วใจซิงโปไคซัวเจกเจก คอยเฝ้าซากศพของข้าเจ้าไว้ให้ดีและท่านจงถ่ายเลือดเข้าไปในร่างของข้าเจ้าสักเล็กน้อย นี่นะเป็นสิ่งที่ข้าเจ้าขอร้องให้ท่านช่วยเหลือซึ่งข้าพเจ้าจะนอนแน่นิ่งอยู่ประมาณครึ่งปีก็สามารถฟื้นคืนชีวิตมาได้อีกโยงมวยท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าจะละท่านไปอย่างไม่อาลัยอาวรณ์ได้หรือท่านไม่เชื่อถือข้าพเจ้าหรือที่ข้าพเจ้าจะต้องกระทำไปเช่นนี้เพราะไม่ปรารถนาจะให้มีความเสียใจหรือตะขิดตะขวงอันใดหลงเหลืออยู่ โยงมวยในชีวิตหนึ่งของคนเราย่อมต้องมีภาระหน้าที่อยู่บ้างความสุขส่วนตัวที่จะได้รับนั้นเป็นช่วงเวลาสั้นๆไม่ยาวนานนัก ข้าเจ้าจะรีบกระทำตามภาระหน้าที่ซึ่งรับผิดชอบมาให้เสร็จสิ้นลงได้ ในเวลาอันสั้นจากนั้นจึงจะร่วมกับยงมวยไปเสพสำราญของการอนาคตอันยาวนานอย่างปลอดโปร่งโล่งใจ ซึ่งมิเป็นวิธีการอันประเสริฐดอกหรือ แนงอังยงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงผงกศีรษะทั้งน้ำตาแล้วกล่าวว่า เอาเถิดแชซงกอก็ทำไปตามคำสั่งของท่านแต่หากแม้ท่านไม่อาจมีชีวิตฟื้นคืนมาอีกข้าพเจ้าก็จะไม่ยอมดำรงชีวิตต่อไป นับว่าเป็นภาระของชั่วชีวิตหนึ่งก็ได้กระมัง โตโกแชซงโอบรัดนางไว้ในอ้อมอกอีกครั้งหนึ่งทั้งสองต่างเงียบงันโดยไม่ทราบจะว่ากล่าวให้อย่างไรได้ ขณะเวลานั้นเบื้องบนยอดเขาซีซิ่งหงมีเสียงของขุนพลพระสุธาแผดร้องด้วยโทสะในความหมายว่ารอคอยต่อไปไม่ได้แล้ว โตโกแชซงตบหลังแนงยงเบาๆพลางกล่าวว่า โยงมวยข้าเจ้าจะขึ้นไปกรีดเลือดเป็นการตอบแทนพระคุณของผู้พิโสทั้งหลายบนยอดเขาแล้ว ในเวลาครึ่งปีนี้ท่านจะเศร้าโศกเสียใจไปไม่ได้เป็นอันขาดการเวลาภายภาคหน้ายังมีอีกยาวนานนักเราสองกำลังรอคอยช่วงเวลาภายหน้าที่สุขสำราญอย่างเร่งร้อน แน่งังยงโอบรัดโตโกแชซงไว้อย่างอาลัยอาวรณ์กล่าวว่า แชซงกอช้าไว้ก่อนเถิดยามอาทิตย์ตกดินแล้วจึงขึ้นไปตามกำหนดนักก็มิสายดอก โตโกแชซงโผล่ศีรษะน้อยๆพาแหน่งางยงสุดกายนั่งลงบนก้อนหินใหญ่กล่าวเสียงร้อยว่า โยงมวยการเวลาภายภาคหน้านั้นย่อมบันเจิดเพิดแล้วยี่ท่านเคยได้คิดถึงวันที่จะมานั้นหรือไม่ แน่งางยงสงบใจได้แล้วนางยิ้มน้อยๆพลางพริ้มตาลงอย่างแช่มช้ากล่าวเสียงแผ่วเบาว่า เป็นความจริงแชซงกอหวังว่าวันนั้นคงกลายเข้ามาอย่าได้ทำให้ยงมวยต้องเศร้าเสียใจเกินไปนัก ถูกแล้วข้าเจ้าย่อมต้องเร่งเร้าวันเวลานั้นให้มาถึงอย่างรวดเร็วข้าเจ้าจะไปที่เคงเคงก๊กไปใช้ชีวิตอย่างที่เคยใฝ่ฝันมาเนิ่นนานเต็มที่ คนทั้งสองต่างพร่ำพรอดออดอ้อนด้วยคำรัก จบจนกระทั่งอาทิตย์ได้คล้อยลงไปอีกมากมายอย่างไม่รู้สึกตัว เป็นวันโลกแตกดับหรือหาไม่ได้ไม่ใช่เป็นวันโลกแตกดับ พรุ่งนี้อาทิตย์ยังจะสาดส่องทั่วท้องปฐพีดุจดังเดิมสร้างความอบอุ่นให้แก่พืชและสัตว์ทั้งหลายจำเริญไหวขึ้นดุจดังชั่วกับชั่วกัน ในเวลาขณะนั้นง่วนยี่วิ่งและเลี้ยวลงจากยอดเขาอย่างรวดเร็วกล่าวว่า แชสงกอขุนพลพระสุธาผู้มีโสและคนทั้งหลายรอคอยท่านมาเป็นเวลาหนึ่งวันเต็มๆแล้ว ยามนี้กำลังกระโดดโลดเต้นด้วยความเดือดดาลคลั่งแค้นอยู่โตโกแชซงหัวเราะแล้วกล่าวว่า เราย่อมไม่ให้พวกนั้นผิดหวังอย่างแน่นอน จึงหันมาล่ำลากับนางยงอย่างอาลัยอาวรณ์จากนั้นจึงเล่าเรื่องให้แก่ง่วนยี่ฟังอย่างไม่ปิดบัง แล้วเรียกให้ง่วนยี่ล่วงหน้าไปก่อนบอกกล่าวเรื่องราวทั้งหมดให้แก่ห้วยปิซิ่วจ้ายและซิ่งโป๊ไข่สวนได้ทราบ โตโกแชซงจูบลาแนงอังยงเป็นครั้งสุดท้ายอย่างยาวนาน แล้วกล่าวว่า ยงมวยรอข้าพเจ้าแชซงไม่สร้างความผิดหวังให้แก่ท่านอย่างเด็ดขาด นางอังยงโผล่ศีรษะทั้งน้ำตากล่าวว่า หวังว่าท่านคงปลอดภัยไปตามแผนการทุกๆวิถีทางโตโคแชซงจึงได้จูงมือแต่งังยงไว้กล่าวว่า ไปกันเถิดไปปลดเปลื้องภาระที่รับผิดชอบในชีวิตจนปลุกปลอบใจให้เข้มแข็งด้วย จึงพลานห่อปากกู่เสียงยาวสะท้านกังวานจนสะท้อนก้องไปมาทั่วทั้งหุบเขาร่างได้พุ่งป่าขึ้นสู่เบื้องสูงดุจด่างสายฟ้า ร่างร่างแนงังยงพี่รู้ลิ้วขึ้นไปดุจด่างสายลม มุ่งสู่ยอดเขาซีซี่หงในบัดดล ความสงบเยือกเย็นความเข้มแข็งแกร่งกล้าและความกล้าหาญชาญชัย ในการมีชีวิตเพื่อธรรมะนับว่าน่าเลื่อมใสอย่างยิ่งอีกครู่ใหญ่ให้หลัง บนยอดเขาซีซิ่งหงมีเสียงดังก้องกังวานบังเกิดขึ้นพร้อมทั้งเสียงกลัวหัวเราะว่า อาจารย์ซือแป๊บอตกโคชัยซงไม่มีวาจาอื่นใดจะกล่าวแก้ตัว ยินดีจะพีโลหิตในร่างเพื่อสลายพลังละลายโลหิตเป็นการลุกกระโทษต่อพระคุณของอาจารย์ที่ประทานมา จากนั้นพลันมีเสียงร้องอย่างเจ็บปวดจนสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งหุบเขาอึ้งสัวนกกาที่คืนดังของเทือกทิวเขาพลอยถูกเสียงแผดร้องอย่างเจ็บปวดโหยหวนนี้ บินฮือออกไปจนสับสนอลหม่าน เวลาผ่านไปอีกไม่นานนักบนยอดเขาซีซี่หงมีเงาร่างโขนพุ่งปราดออกไปทั่วทุกทิศทางรวดเร็วว่องไวจนแทบมองไม่ทันท่วงที และยังมีอีกสี่คนสีหน้าเคร่งเครียดเย็นชาหามซากศพซึ่งมีโลหิตเนืองนองชุ่มโชก เดินลงจากยอดเขาอย่างแช่มช้าผ่านยอดเขาไปหลายต่อหลายครั้งจนหายลับตาไปในหมู่ไม้อันหนาทึบ ที่น้ำตกปวยเล้งจั่วซึ่งอยู่ตอนลึกของอึ้งสัวสายน้ำใสสะอาดโกรกมาชั่วนาตาปีดุจด่างเป็นมังกรขาวพวยพุ่งลงมาจากฟากฟ้า แต่ภายหลังเมื่อมีผู้คนผ่านหน้าธารน้ำตกนี้แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะต่อกระซิกอย่างสุขสดชื่นดังแว่วมาออกมาจากทางด้านหลังม่านน้ำตกจนกลายเป็นเรื่องอันลือเลื่องไปทั่วทุกหนแห่ง ด้วยความพอใจในการถ่ายทอดของผู้เคยรับฟังเสียงนี้ยังคงเป็นไปอย่างสุขสดชื่นจวบชั่วนิรันดร์ จบบริบูรณ์